นี่นะคะทุกคนบรรยากาศงานวัดไผ่โรงวัวนะคะ ขออนุญาตเดินกลับนะคะเพราะว่ามันร้อน เจอพระองค์ใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ สวยงามมากเลยนะคะพี่ๆ เจอพระองค์ใหญ่ วัดไผ่โรงวัวนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ช่วงนี้กำลังมีงานเนาะใครมาเที่ยวก็แวะมาได้นะคะ บรรยากาศงานก็ของกินเยอะมากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราพาไป ข้างในกันนะคะ ไปกันเลยจ้า